สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายจะพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่เยามักหลายค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือคั่วนะคะคั่วเนื้อค่ะ พี่น้องใส่หน่อไม้ส้มนะคะ กินกับข้าวเหนียวเบิ่งค่ะพี่น้องคำใหญ่ๆนะคะ กับยอดกฐินกับสะตอเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเศษเนื้อนะคะ พี่น้องเยาซื้อมาค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ เยาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ มันเป็นแผ่นใหญ่ๆ เครื่องแกงของเยาก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดคือเก่าคือเดิมค่ะนะคะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ผักชีลาวค่ะนะคะ อันนี้ก็จะใบมะกรูดกับพริกโดดนะคะ พี่น้องแซ่บนะคะสคั่วใส่เนื้อคั่วใส่หมูสามชั้นแซ่บเบิดค่ะพี่น้องนะคะหน่อไม้ส้มเพราะว่าหนึ่งความมันนะคะของหมูสามชั้นนะคะ พี่น้องมันจะเฮ็ดให้ตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มนะคะสำหรับคั่วใส่หมูสามชั้นนะคะ แต่คั่วใส่เนื้อนี่ความนัวความมันของเนื้อบวกกับความดึงๆของตัวเนื้อกินกับหน่อไม้ส้มโอ้โหสุดยอดค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะนะคะคั่วพริกแกงให้หอมสำคัญที่สุดค่ะคั่วไฟอ่อนๆถ้าอยู่บ้านเฮานะคะ อากาศปลอดโปร่งบ่มีบ้านใกล้เรือนเครื่องเคียงคืออยู่ในกรุงเทพกรุงไทยนะคะคั่วโดนโดนเติมเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าในกรุงเทพคั่วโดนบ่ได้เพิ่นสิด่านะคะ บางคนก็เหม็นนะคะ แต่ละคนเพิ่นก็บ่คือกันคนไทยเพิ่นก็บ่ค่อยมักกินฉุนๆของพริกนะคะอยากจะคั่วพอหอมหน่อยหนึ่งล่ะค่ะนะคะถ้าเยาคั่วแบบแห้งๆแล้วบ่เติมน้ำเลยจักหน่อยก็สิมีเสียงเจ้านายเยามาเฮ็ดอิหยังคือเหม็นแท้เลาสิว่านะคะพี่น้องเลาสิว่าประจำเพราะว่าเลาบ่มักกินพริก เติมน้ำลงหน่อยหนึ่งค่ะ เติมอีกค่ะอ่ะเบิดถ้วย กินหน่อไม้ส้มก็ว่าเหม็นแล้วนะคะมาถูกกินบักพริกอีกก็เห็นใจเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นใส่เนื้อลงไปรวนค่ะ เห็นใจเพิ่นอยู่เพราะว่าแต่เฮานี่กินหน่อไม้ส้มเฮาก็ว่าเฮาเหม็นแล้วนะคะ แล้วมาเจอกับกินบักพริกอีกนะคะ ก็เลยสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วค่ะ เอาละค่ะรวนเนื้อให้สุกเลยค่ะนะคะ เนื้อนี่จะเป็นพวกเศษเนื้อนะคะ มันจะมีพังผืดมีมันนะคะ พี่น้องย่าตั้งใจซื้อแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเนื้อแดงเนื้อหยังสั่นมันบ่แซ่บนะคะ พี่น้องเอามาไว้ก้อยไว้ลาบดีกว่านะคะ ถ้าผัดหรือว่าคั่วจั่งซี้ต้องเป็นพวกเศษเนื้อค่อยสิแซ่บค่ะพี่น้องนะคะจะติดมันติดพังผืดนิดๆค่ะนี่ค่ะรวนให้เนื้อสุก เปลี่ยนตะหลิวก่อน เอาละพอเนื้อเริ่มสะดุ้งไฟส่ำนี้ละค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นค่ะใส่หน่อไม้ดอง ใส่ลงไปเลย ซื้อมาโลนึงค่ะนะคะก็แบ่งไว้นำไว้เฮ็ดกินมื้อรุ่นค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นก็ใส่ บักพริกโดดลงไปค่ะ นะคะ สูตรนี้ค่ะพี่น้องแม่เคยพาเฮ็ดนะคะ แต่ของแม่เพิ่นเฮ็ดนะคะหน่อไม้ส้มเพิ่นจะบ่ได้ส้มเปรี้ยวแบบคือเฮาซื้อสินะคะเพิ่นหมักไว้คืนนึงพอเริ่มมีความส้มแล้วก็เอามาคั่วใส่เนื้อแซ่บแซ่บพี่น้องนะคะ กินแล้วติดใจก็เลยจำมาเฮ็ดในกรุงเทพ แล้วก็มาดัดแปลงเอาให้ถูกปากเจ้าของค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะ ตามด้วยปลาร้านะคะ อันนี้เป็นอาหารอีสานเด้อพี่น้องนะคะ ต้องใส่ปลาร้า เนี่ยประมาณนี้ ทัพพีหนึ่งหรือผู้ใดมักนัวกว่านี้ก็ใส่ได้อีกนะคะ ตามใจเฮาเลยค่ะ นะคะ ส่วนตัวน้ำที่เห็นนี่พี่น้องน้ำออกจากตัวเนื้อนะคะ เพราะว่าอย่าเติมแค่หน่อยเดียวนะคะ น้ำมันจะออกมาเองนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆให้แห้ง ใส่ชูรสนะคะ เมนูนี้ต้องใส่ชูรส แล้วแต่ผู้ใดมักหน่อยมักหลาย แล้วก็ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ อันนี้ต้องใส่พี่น้อง มันจะตัดความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองได้ดีมากๆ นี่ละ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำมันแห้งกว่านี้หน่อยนึงค่ะนะคะ ไว้กับข้าวเหนียวห่อนๆเด้อค่ะพี่น้อง กัดกับพริกโดดนะคะ หรือว่าถ้ามีสตอมานำเอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้องหุงข้าวหรือว่านึ่งข้าวกระติกใหญ่ๆเลยอย่ามักค่ะพี่น้อง มักที่สุดเมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวเย่าคั่วไปเรื่อยๆก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ให้น้ำบกลงจักน้อยนึงค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำยังไหลสิมันสิบ่แม่นคั่วมันสิเป็นแกงนะคะ น้ำมันนี้มันจะออกมาจากตัวเนื้อล่ะค่ะพี่น้องนะคะ คั่วลงจักหน่อยนึงค่ะ นะคะ เดี๋ยวค่อยมาปิดท้ายด้วยผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักค่ะ เอาละค่ะพอน้ำเริ่มแห้งค่ะพี่น้องที่นี่เฮาก็ชิมรสเบิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนี่มันจะมีความทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มนะคะสิใส่อีหยังเฮาก็ต้องยั้งมือนำเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าใส่ทีเดียวพรวดพราดเค็มแห้งเลยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน อืม ส้มนำ เค็มตามนะคะ เดี๋ยวจะตัดด้วยน้ำตาลอีกจักหน่อยนึงค่ะ ประมาณนี้ พอเลยค่ะ ความนัวความหอมของปลาร้าเอาอยู่แล้วค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้าย ใบแมงลักกับผักชีลาว ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ส่ำนี้ก็แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ให้ผักเฮาสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละ นึ่งข้าวมาให้พร้อมค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ คั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆหม่องบ่ฮ้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะคั่วเนื้อใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องนะคะ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาหอมๆยั่วๆนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบหน่อไม้ส้มนะคะ คือเยาค่ะพี่น้องนะคะแซ่บค่ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคุยเลยนะคะ ความหนึบของเนื้อแล้วก็ความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มนี่ตัดกันดีมากเลยค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีบักพริกโดดนะคะกันร้อนใส่ลงไปค่ะนะคะมีไทยโดยผักชีลาวกับใบแมงลักโอ้พี่น้องเอ้ยเมนูนี้ค่ะเยามักหลายนะคะหน่อไม้อ่อนๆนะคะพี่น้องยิ่งตัดมาใหม่ๆจากกอไผ่บ้านเฮาแฮ่งแซ่บคักค่ะพี่น้องนะคะเป็นเมนูที่แม่เคยพาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่บ้านนะคะแซ่บจดจำมาเฮ็ดอยู่กรุงเทพกรุงไทยให้หมู่ให้พวกมากินทุกมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะมาค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้องนะคะเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะคั่วหน่อไม้ คั่วเนื้อนะคะพี่น้องใส่หน่อไม้ส้มนะคะหรือจะเอิ้นว่าคั่วหน่อไม้ส้มใส่เนื้อได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะมาค่ะ